อีกตัวหนึ่ง
ยังเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะกำลังว่ายใช่ค่ะ
ดูสิ
ค่ะ
เหมือนพี่เฝอ
เออใช่
เหมือนพี่เฝอ อ๋อหมายถึงว่าสายคุณใช่ไหม
มา
ฮะ
ไอ้สายคอเขาเหมือนเรา
เออ
แต่ว่าไอ้ตัวนี้เหมือนพี่เฝอ
เออดมกันทำความรู้จักกัน โอ้ยได้มาเจอเพื่อนๆก็ตื่นเต้น
เต้นไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
น้องน้องอยากลง
น้องน้องน้อง
เจ็บน้องเจ็บโอเคโอ้ครับครับครับ
โอ้ยว่ายด้วยขอ ขอขอได้ไหมขอได้ไหม
น้องกลัวน้องรำคาญแล้ว
โอ้ยขอขอ โอ้ยขอน่ารักจังเลยอ่ะ
น้องกลัวน้องกลัวลูกน้องกลัว
ปังปังครับเอ้ยอยากเล่นเหรอลูกอยากเล่นเหรอ ชาปัง ชาปังจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ชาปังจ้าเอ๋ ปังปังเอ้าปังปัง เอ๋ เอ้จ้าเอ๋ปังปังจ้าเอ๋ เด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 ดีเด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 ดีเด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 ดี เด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 ดี ปัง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  ปัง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 
ฉีดวัคซีนแล้วไปกินข้าวเถอะ
เออ ปังปัง
โอ้จะได้จะได้จับเลยป่ะ
เออ
เดี๋ยวไปกินข้าวแล้ว
ทะเลาะกันทะเลาะกัน ทะเลาะกันทะเลาะกัน
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาบอกแล้วมันไม่ใช่ที่เล่น
ไปแล้วเป็นยังไงอ่ะทุกครั้งอ่ะป้าต้องไปยืนฟังเป็นชั่วโมง
ไม่มันไปดูนี่ ไอ้เตียงอ่ะ
อ๋อ
เตียงของสองอันอ่ะ เตียงสองชั้นอ่ะ
ว่าไงคะ ว่าไงคะ ว่าไงคะลูก
ถ้าไม่มีนี่เซ็งเลยเนี่ยจะไปหาอะไรวะ
เราต้องไปห้างเซ็นทรัลน่าจะมี
ต้องไปหาดูว่ามันอยู่ไหน ตอนนี้ติดใจแค่กางเกง
ปังปังเออปังปังค่ะ ปังปังค่ะ ปังปัง งงเลย
ลูกค้าคะลูกค้าได้โต๊ะแล้วค่ะ จะเป็นมุมด้านนู้น
อ๋อ อ๋อมุมด้านนู้น
เอาตรงนี้เลยรอตรงนี้ได้ไหม
อะไรนะ
รอตรงนี้ได้ไหม
อ๋อถ้าลูกค้าจะรับเป็นที่ เดี๋ยวรอสักครู่
ได้ค่ะ เอ๊ะ ดาดาดา ดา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  จ้าเอ๋ปองปอง ปองปองครับ อ่ะ
เราไปแกล้งน้อง
โดน โดนน้องรังควานแล้วหนีก็หนีไม่ได้ โอ้ย รำคาญจังเลย รำคาญน้องจังเลยโอ้ย อะไรของมันวะ โอ้ย โอ้ยไอ้น้อง ไอ้น้อง No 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 no
นั่งลงโน
no อยู่ไม่ได้แล้วชอบ โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ย
อืมอืมอืม ลุยเลย ลุยเลยชาปอง นะกัดเลยกัดกึบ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 เลย นะ
เออ
โนลูกโนนั่งลงค่ะ นั่งลง
เอาด้วยเอาด้วยพี่เอาเอาด้วย
ไม่มีไม่มีให้กินลูกรอก่อนนะ เดี๋ยวขึ้นรถแล้วค่อยกินนะครับคนเก่งครับ นั่งลงค่ะลูก นั่งลง
เออนั่งนั่ง
อืมจ้าเก่งเก่ง ทำไรอ่ะ
ไขว้กันไปไขว้กันมา <laughs> <laughs> ตลกจังเลย
มา ครับ
มันอยู่ใต้ท้องเหรอ
เลขหนึ่งด้วยอ่ะแล้วน้องก็เลยไปปรับมัน
เออแล้วมันไป
อะไรก็ตามแหมจากมือเนี่ยอย่างกล้องมาเขาจับอยู่ลันไปจับมือเขย่าเขย่ามันหล่นพังเลยนะ เพราะครั้งที่แล้วไปที่ไป ที่ไปเยอรมันแล้วก็ทำกล้องตกพังไปแล้วไปซ่อมมาตั้งหลายพัน
ขอหน่อย
ออกมาถ่าย
แต่ว่าเดี๋ยวพอมาซื้อสิบเอ็ดมาปุ๊บไปกล้องนี้มาก็อาจจะไม่ได้ใช้แล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ มันใช้แทนกล้องแบบอย่างนี้ได้ชัดคมชัดเลยเหรอ
ก็ต้องดูว่ามันกี่ล้านพิกเซลอะ เพราะว่ากล้องสมัยใหม่เดี๋ยวนี้
มาหันหน้ามาตรงกลาง
กล้องสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มัน
เออ
มาข้างๆ
มันดีมากแล้วอะ
อ่ะ เออ
มันก็ดีตามมันนี่ไปเรื่อย
น่ารักจังเลยอ่ะ
สวัสดี สวัสดีอยู่นี่
<laughs>
เดี๋ยวฉันรอให้ สวัสดี
ๆชอบยืนดู
มาได้เอาแบบไหนมามีแฟนเนี่ย
เออ ดีมีอีกอันหนึ่ง
ดีนะมีสำรองเลย ขอเข็มหน่อยฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงบันไดเลื่อน
เออขอเข็มก่อน
อย่าเร็วดิอย่าเร็วแล้วก็เข็นให้จังหวะมันสม่ำเสมอรันเดินจังหวะให้มันเท่ากันดิ ชิม
แล้วเราจะกินถึง ก็คือ
ก็เฉยๆเหมือนคริสตัลอ่ะ แต่น้ำน้ำเปล่าบ้านเราเนสเล่อร่อยสุดแล้ว
ใช่อร่อย
ไอ้สปริงเกิลที่รันกินก็ไม่อร่อยที่สตาร์วอลใช่ไหม
เอออันนั้นแย่มาก
ก็ไม่ได้ใช่
รสชาติแย่มาก
ฟ้าบอกแล้วว่ารสน้ำเปล่ามันมีรสชาติ คือพอกินปุ๊บกินเนสเล่แล้วไปกินอย่างอื่นแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อยเนสเล่มันจะแบบ เหมือนแบบเออรสชาติดีอ่ะ
ไม่ใช่หรอกแต่เราไม่ใช่เพราะว่ามันดีแต่เรากิน
เอ๊ะ
เยอะแต่มันเค็มแล้วเราคิดว่าอันนี้
ใช่เราอ่าเราเรากิน
เริ่มชอบยืนแล้วเหรอลูก เริ่มชอบยืนแล้วเหรอ
ไม่แต่ป๊าชอบรสชาติอันนั้นไงตั้งแต่ครั้งแรกป๊าก็เลยกินแต่อันนั้น
เริ่มชอบยืนแล้วเหรอ
ไปกินน้ำ
แต่ตั้งแต่น้องมันกินอันนั้นครั้งแรกมันไม่ชอบ
ยืนด้วยคน
เออ
ยืนด้วยคน ยืนด้วยคนน้องยืนด้วยคน
นะเต็มเต็มของมา
พี่มองไม่น้องมันวุ่นวายผุดเข้าผุดออก
อ่าลงลงลง
ผุดเข้าผุดออกเอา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  เอา
มา
ฮะ
มา เข้ากับจะเป็นสีผมอะสีแดง เป็นสีแดงเข้มอะมา
อืม
ผมมาเข้ากับจะเป็นสีแดงเข้ม
เหรอ
แดงเนี้ยเนี่ยเนี่ยแดงเนี้ยแดงเนี้ย
อ๋อเหรอ แดงงั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวช่วยให้ดู คอยเมยมา